ชอบไลค์แชร์สวัสดีค่ะ หก วิธีสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ สร้างยอดขายให้ธุรกิจ การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ ก็คือการที่เราสร้างแบรนด์ Personal Branding ของตัวเราเอง ซึ่งเป็นรายบุคคลนะคะ เพื่อทำให้แบรนด์ของเราเป็นที่รู้จัก ซึ่งถ้าคุณคิดว่าคุณมีความดีตัวเด่นในตัวเองนะคะ ก็มาดูเทคนิคหรือวิธี ซึ่งมีด้วยกันถึง หก วิธีวันนี้มาฝากค่ะ เทคนิคข้อที่หนึ่งนะคะ คือการที่เราเลือกจุดเด่น หรือโชว์ความเป็นเอกลักษณ์นะคะ จุดเด่นจุดด้อยของตัวเองออกมา ซึ่งอันนี้นะคะ บางคนอาจจะไม่รู้ว่าจะนำเสนอตัวเองบนโลกออนไลน์อย่างไร การที่เรานะคะย้อนกลับมาดูว่าตัวเองมีอะไรที่เป็นจุดเด่น อะไรที่ตัวเองมีความเชี่ยวชาญ แล้วนำเสนอในสิ่งนั้นออกมานะคะ ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะนำเสนอออกมาได้นะคะ ผ่านทางความคิดไม่ว่าจะเป็นวิสัยทัศน์ หรือสิ่งที่เราต้องการจะเสนอภารกิจที่เราต้องการจะทำ รวมไปถึงนะคะ ความมีบุคลิกโดดเด่นหรือเอกลักษณ์ของตัวคุณเอง ดาวยกตัวอย่างเช่นนะคะ บางคนเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการทำอาหาร การที่เราจะสร้างแบรนด์ของตัวเอง ก็อาจจะเป็นคุณแม่บ้านธรรมดาธรรมดาที่ออกมาทำอาหารในรูปแบบของตัวคุณ หรืออย่างบางคนเป็น beauty blogger ก็ออกมาแสดงตัวตนในความเชี่ยวชาญ แสดงเจตจำนงหรือว่าวิสัยทัศน์ของตัวเองนะคะ จากการที่เรามีความเชี่ยวชาญของการแต่งหน้า การเลือกเครื่องสำอางนะคะ แล้วก็ออกมาโชว์ของตัวเองเนี่ยในรูปแบบออนไลน์ นี่คือวิธีการอย่างหนึ่งที่จะทำให้เรานะคะ ค้นหาความเป็นตัวตนของเรา แล้วโชว์ออกมาในรูปแบบของ branding นั่นเองค่ะ เทคนิคข้อที่สองนะคะ คือการเลือกกลุ่มเป้าหมาย การที่เราจะสร้าง personal branding หรือการสร้างตัวตนนะคะ บนโลกออนไลน์ของเรา ถ้าหากว่าคุณเนี่ยไม่ได้เลือกกลุ่มเป้าหมาย หรือไม่รู้เลยว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณเป็นใคร เป็นความผิดพลาดอันใหญ่หลวงนะคะ ซึ่งการที่เรานะคะรู้ว่าใครคือกลุ่มเป้าหมาย จะทำให้คนที่เป็นผู้มุ่งหวังที่จะติดตามนะคะ หรือว่าเป็นลูกค้าของเราในอนาคตเนี่ยกลับมาซื้อสินค้าหรือว่าบริการของเรา และถ้าเกิดว่าใครยังไม่รู้ว่าใครคือกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะ ดาวอยากจะแนะนำว่าคุณอาจจะเริ่มต้นจากการคิดเอาไว้ในหัวก่อนเลย ว่ากลุ่มเป้าหมายของคุณคือใคร อาจจะใช้การดูที่เพศ อายุ สถานภาพ สิ่งที่เขาชอบ หรือความสนใจนะคะ ของกลุ่มคนเหล่านั้น ซึ่งมันตรงกับความต้องการในการที่จะแก้ปัญหาให้กับเขา แล้วจะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะกำหนดกลุ่มเป้าหมายได้อย่างแท้จริง และทำให้ตัวคุณเองนะคะ สามารถสร้างภาพสร้างตัวตนที่อยู่บนโลกออนไลน์ และเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างชัดเจนค่ะ เทคนิคที่สามนะคะ การที่เราใช้ connection นะคะ ที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์แรกเริ่มนะคะ หมายถึงอะไร ในบรรดาคนที่ทำในเรื่องของโลกธุรกิจนะคะ หรือว่าการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ คุณอาจจะยังไม่ได้เก่งถึงขนาดที่ว่ามีผู้ติดตามเข้ามาเลย แต่การที่เรานะคะเอา connection เดิมที่เรามีอยู่จากเพื่อนฝูงของเรา แล้วแชร์ไปให้เขากดไลค์กดแชร์นะคะ มันอาจจะไม่ได้โดนเขาโดยตรง แต่อาจจะไปเจอกลุ่มคนบางคนนะคะ ที่เรานำเสนอคอนเทนต์แล้วไปตรงกับเป้าหมายทำให้เขากลายมาเป็นผู้ติดตามผลงานเราในอนาคตค่ะเทคนิคข้อที่สี่นะคะคือการสร้างเว็บไซต์เป็นของตัวเราเองนะคะ การที่เราจะสร้าง personal branding หรือว่าตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ บอกเลยว่าการทำเว็บไซต์มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรานะคะไม่ได้มีแพลตฟอร์มเป็นของตัวเอง การที่ทำเว็บไซต์จะทำให้คนที่เข้ามาหาเรา สามารถจะรู้ตัวตนของเราได้อย่างชัดเจน โดยเฉพาะนะคะถ้าหากว่าเว็บไซต์ที่เราสร้างขึ้นมาทำให้คนที่เข้ามาเนี่ยภายในระยะเวลา สองถึงสาม วินาทีนั้น ติดตามสนใจ ซึ่งจะต้องบอกสถานะตัวตนของคุณให้ชัดเจนว่าคุณเป็นใคร และสามารถที่จะแก้ปัญหากับเขาได้ในเรื่องไหน ที่สำคัญนะคะคือการทำให้เกิดปุ่ม call to action หรือการที่เขาสามารถติดตามติดต่อคุณได้ทันทีนะคะ จะเป็นประโยชน์ที่จะทำให้เขาเข้ามาในเว็บไซต์แล้วเนี่ยสามารถติดตามคุณต่อได้ สื่อสารกับคุณได้นั่นถึงจะเป็นเว็บไซต์ที่มีประโยชน์ แล้วก็เป็นการสร้างตัวตนอย่างชัดเจนจริงๆ เทคนิคข้อที่ห้านะคะคือการสร้างคอนเทนต์ที่มีเนื้อหาโดนใจ การจะทำในเรื่องของ personal branding นะคะ การสร้างคอนเทนต์ฟรีที่มีประโยชน์นะคะ จะทำให้ผู้ที่เข้ามาดูข้อมูลของเราเกิดการติดตามนะคะ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำนะคะ คือการ list ส่วนที่เป็นประโยชน์สำหรับกลุ่มลูกค้าของเรา เพื่อให้เราเอาไปใช้ในการสร้างคอนเทนต์และทำให้ผู้ติดตามเข้ามาเห็นว่าข้อมูลที่เราให้เขานั้นมันมีประโยชน์ในเรื่องอะไร ที่สำคัญนะคะคือการที่เราคิดเอา keyword ซึ่งจะเป็นตัวหนึ่งที่เข้าไปติดใน search หรือว่าใน Google หัวข้อแรกๆ และทำให้เขาเนี่ยค้นหาเราเจอนั่นเอง นี่คือเป้าหมายนะคะในการที่เราจะทำให้คอนเทนต์ของเรามีความน่าสนใจ ดึงดูดให้กลุ่มคนเข้ามาหาเราได้ นั่นก็คือคอนเทนต์ฟรีที่มีสาระและตรงกับประโยชน์ของเขาค่ะ เทคนิคข้อที่หกนะคะนั่นก็คือการโปรโมตตัวเองให้เป็นในสื่อโซเชียลอย่าง Facebook นะคะการที่เราโปรโมตตัวเองให้เป็นโดยการใช้คอนเทนต์ที่มีประโยชน์ บางครั้งบางคนนะคะเลือกที่จะใช้การโปรโมทผ่านการใช้เงิน ซึ่งแน่นอนว่าสิ่งเหล่านั้นคุณจำเป็นที่จะต้องรู้วิธีการ boost post ที่ถูกต้อง หรือหาคอนเทนต์ที่มันโดนใจ ไม่อย่างนั้นคุณก็จะเสียเงินไปฟรีๆโดยไม่ก่อให้เกิดประโยชน์ การที่เราโปรโมทเป็นเลือก boost post ที่มีความสำคัญ หรือมีการเข้าถึงเยอะถึงจะทำให้คุณนะคะเกิดประโยชน์ในการที่จะโปรโมทตัวเอง นี่คือเคล็ดลับนะคะในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ บอกเลยว่าไม่ว่าจะทำแบบ on ground ออนไลน์ on air นะคะหรือจะเป็นทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ สิ่งสำคัญที่สุดนะคะ นั่นคือการที่เรามีตัวตนของตัวเองที่ชัดเจน สื่อไปให้ตรงกับกลุ่มเป้าหมาย และมีเอกลักษณ์ที่ชัดเจนในความเป็นตัวตนของคุณ นั่นก็จะทำให้คุณสามารถมีตัวตนบนโลกออนไลน์ได้ค่ะ